นี่คือแนวคิดแพลตฟอร์มที่ Topup2Rich เป็นผู้คิดค้นขึ้นคนแรกในโลกนี้ แพลตฟอร์ม ITS คือสินค้าคือเครื่องมือในการสร้างสินทรัพย์ดิจิทัลสินทรัพย์ที่สร้างแล้ว มันต้องขายได้ วันนี้ครับ สิ่งที่สำคัญใน Topup2Rich ไม่ใช่เงิน แต่คือทรัพยากรมนุษย์ ทรัพยากรมนุษย์คือสิ่งที่สำคัญและมีค่าที่สุดในโลกนี้ วันนี้ ITS มันแปลงทรัพยากรมนุษย์ให้กลายเป็นสินทรัพย์ที่เรียกว่าสินทรัพย์ดิจิทัล และเรามีระบบที่ใช้ในการประเมินมูลค่าสินทรัพย์ดิจิทัล ผมให้คุณจำภาพนี้ไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าถ้าคุณเป็น XL คุณมี 15 พอร์ต ถ้าคุณทำคุณลงทุนครั้งแรก 16,000 แล้วคุณเหมือนคุณซื้อที่ดินเปล่า แล้วคุณพัฒนา พอร์ตแต่ละพอร์ตจนมันมีรายได้วันละ 5,000 ต่อพอร์ต เดือนหนึ่งก็คือ วันละ 75,000 เดือนละ 2,250,000 พอร์ตหนึ่ง 5,000 เท่ากับพอร์ตเนี้ยมีมูลค่าเท่ากับเงิน 360 ล้านฝากแบงก์ คุณสามารถตัดพอร์ตที่ 8 9 10 11 2 3 4 5 ขายได้ เก็บ1ถึง7เอาไว้ครับ เก็บ1ถึง7เอาไว้ ตัดฝั่งซ้าย 4 ฝั่งขวา 4 ขายไปเลยครับ ที่ผมบอกว่าขายให้คนจีน ขายคนอเมริกา ขายคนรัสเซียขายไป8ประเทศ เดี๋ยวผมให้ทุกคนได้เห็นครับว่า ถ้าคุณทำแบบนี้แล้วเนี่ยทำไมไซส์ XL คือไซส์ที่ผมออกแบบมาเป็นไซส์ที่เป็นไซส์ที่ดีที่สุดและมาตรฐานที่สุดนี่ครับ เรามาดูครับ การซื้อขายพอร์ตผ่านเทคโนโลยี ที่เรียกว่า ITS Blockchain นะครับ ซึ่งเราสามารถจะเข้าสู่แพลตฟอร์ม ITS ได้หลายช่องทางนะครับเข้าผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ก็คือ www.topup2rich.co.th ก็ได้ นั่นหมายว่าทั่วโลกครับที่มีคอมพิวเตอร์และมีอินเทอร์เน็ตเข้าได้หมด หรือสามารถเข้าทางมือถือผ่านการดาวน์โหลดผ่าน App Store กับ Play Store ได้ ซึ่งปัจจุบัน App Store ดาวน์โหลดได้ประมาณ 170 กว่าประเทศ Play Store ประมาณ 140 กว่าประเทศทั่วโลก มันประเทศไหนที่ยังไม่มี App Store และ Play Store ก็สามารถจะเล่นผ่านเลยครับ เบราว์เซอร์หรือ World Wide Web ได้นะครับ คราวนี้เรามาดูครับว่า ถ้าเราล็อกอินเข้าสู่ระบบ นะฮะปึ๊บ อะไรจะเกิดขึ้น นี่คือหน้าตาของ ITS ครับ นะจะเห็นว่าเมื่อกดไปดูข้างล่างก็จะมีร้านค้า ตอนนี้ร้านค้าใหม่ๆ เข้ามาเยอะเลย นะครับหอยแครงยังมีเลยนะครับ มีหมด ทุกอย่างบอกแล้วร้านค้าทุกอย่างอะไรเงี้ยทุกธุรกิจ เข้าเชื่อมได้หมด รองรับทั่วโลก ครับ แต่หน้าตาของเรา บางคนบอกโอ๊ยทำไมหน้าตาเราเชยจังเลย เนี่ยดูแล้วเฉยๆดูแล้วง่ายๆ ผมบอกว่า ที่เราแตกต่างจากธุรกิจอื่น เราธุรกิจที่เรียกว่าเครือข่าย สิ่งสำคัญที่สุดเลยครับ เราออกแบบแพลตฟอร์มเราสำหรับคนที่มีศักยภาพน้อยที่สุดก็ต้องสามารถ ทำได้และสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นครับตอนเริ่มต้นเราจึงสร้างหน้าตาของมันให้มันเป็นอย่างนี้ง่ายๆคุณได้ว่าคนไม่รู้เทคโนโลยีเขาก็อ่านออก เอาแค่อ่านภาษาไทยออกก็พอแล้วจริงไหม หรือใครอ่านภาษาไทยไม่ออกอ่านภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษตรงนี้ นึกไหมแค่นั้นเองครับ ธุรกิจเป็นธุรกิจเครือข่าย ผู้คนที่เข้ามาสู่ธุรกิจเราเนี่ย มีตั้งแต่คนไม่รู้อะไรเลย low technology เลยจริงไหมจน high เทคโนโลยีเลย ทำอย่างไรครับที่ทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ยทุกคนจะสามารถใช้งานมันได้ นะครับ ด้วยตัวเองโดยไม่จำเป็นต้องนั่งให้ใครมาต้องนั่งมานั่งศึกษาอะไรที่มันวุ่นวายเพราะวันที่คุณเคยเข้าไปแอปพลิเคชันอย่างพวกLazada Shopee หรืออะไรพวกนี้ไหมใครเคยเข้าไปแล้วงงบ้าง เข้าไปปุ๊บโอ้โห ไม่รู้ปุ่มอะไรเต็มไปหมดเลยนึกออกไหม คือเราเข้าไปยังแล้วตกลงจะกดตรงไหนวะเนี่ย แล้วคุณลองดูว่าในธุรกิจของเราถ้าคุณมี downline สัก100 คนพันคนหมื่นคนแสนคนและแต่ละวันมี downline สักพันหรือหมื่นคนโทรหาคุณ ไอ้ปุ่มนี้มันอยู่ตรงไหน จะเข้าตรงเนี้ยไม่รู้มันจะเข้ายังไงถ้าวันละสักหมื่นคนโทรหาคุณคุณว่าชีวิตคุณจะเป็นไง ได้คุณชีวิตคุณจะมีความสุขไหม ที่ต้องคอยชี้ว่าเอ้ยนี่มองมุมซ้ายเห็นดาวไหมที่เป็นดาวสีแดงดาวสีคุณว่าชีวิตคุณเนี่ย เนื่องไหมเพราะฉะนั้นครับการออกแบบ มันเป็นสิ่งสำคัญแนวคิดวิธีคิดสำคัญมากเราจะต้องสร้างธุรกิจแพลตฟอร์มที่คนที่รากหญ้า ก็สามารถ รู้เรื่องใช้งานได้ ไม่ใช่เอาสวยอย่างเดียวสวยแต่รูปแต่จูบไม่หอมคุณว่าดีไหม ไม่ดีครับเพราะ นี่คือสิ่งที่เราคิดแล้วว่าตั้งแต่เริ่มต้นเพราะฉะนั้นครับ เราจึงไม่ติดกับนะครับกับเทคโนโลยีที่บางครั้งเนี่ย นึกแต่จะเอาสวยเอาอะไรก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้วใช้งานจริงมันใช้งานได้ไม่ work นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือหน้าตาเราแต่โอเคครับผมให้ทุกคนได้ดูครับว่า เราจะเข้าสู่ระบบ ผมให้ทุกคนได้ดูพอร์ตหนึ่งของโค้ชจัมโบ้ โค้ชจัมโบ้นะครับถือว่าเป็น upline หรือผู้ประสบความสำเร็จ Blue Diamond ที่น่าสงสารมากๆคนหนึ่ง นี่ครับโค้ชจัมโบ้ชื่อวสวัฒน์เมธาพิทยาพรนี่คือหนึ่งพอร์ตของโค้ชจัมโบ้ ทำไมผมรู้ว่าโค้ชจัมโบ้สงสารเพราะตอนโค้ชจัมโบ้สมัครโค้ชจัมโบ้สมัครไซส์ M ไซส์ M เมื่อ2 ปีที่แล้วตอนที่เราเริ่มต้นเฟสใหม่เฟส2นะครับ โค้ชจัมโบ้มีผู้มาแนะนำก็คือ upline โค้ชจัมโบ้มาโค้ชจัมโบ้ Topup2Rich เปิดเฟส2แล้วสมัครเลย นะครับโค้ชจัมโบ้ก็ถามว่าแล้วเป็นไงแผนเป็นไง โอ้ผมก็ยังไม่ได้รู้หรอกแผนเป็นไงอะแต่ว่าโอเคตอนนี้โค้ชจัมโบ้ผมสมัครแล้วโค้ชจัมโบ้ก็เป็นคนแรกของผมสมัครเลยโค้ชว่าสมัครเท่าไหร่ โอนเงินไปเลย 3,400 เพราะเขาก็สมัครไซส์ M ไงเขาก็เลยให้โค้ชจัมโบ้สมัครไซส์ M เหมือนเขา โชคดีนะมันไม่สมัครไซส์ S แม้วันนี้โค้ชจัมโบ้คงไปไง เพราะว่าโค้ชจัมโบ้สมัครไซส์ก็โอนเงินไป 3,400 สมัครเสร็จ โค้ชจัมโบ้ก็เริ่มเอาคนวางลงไป แล้วก็เดินทางมาหาผมที่นี่ผมก็อธิบายแพลตฟอร์มนี้ให้โค้ชจัมโบ้ฟังพอโค้ชจัมโบ้ฟังเสร็จปึ๊บ อึ้งครับ ถามผมว่าเปลี่ยนเป็น XL ได้ไหม มันเปลี่ยนได้ไหม มันไม่ได้แล้วเพราะว่ามันสมัครได้แค่ครั้งเดียวจริงไหมเมื่อไม่ได้เอานะ M ก็ M นะ เพราะอะไรครับเพราะตอนนั้นมันยังไม่มีความสำเร็จเลยมันเพิ่งเริ่มต้นเลยโอ้ยถ้าเป็นไซส์ M 3 พอร์ตวันละ 15,000 เดือนละ 400,000 แล้วคุณว่าคนมีรายได้เดือนละ 450,000 คุณว่าพอใช้ไหม ก็คือโอเคแล้วอะ จริงไหมฮะก็โอเคเขาก็เลยทำไซส์ M นั่นแหละแล้วก็ไซส์ M ก็ M ก็ทำไปปรากฏว่าวันนี้ครับ3พอร์ตของโค้ชจัมโบ้ เชื่อไหมครับว่ายังไม่ 8-9 โมงเช้าเลย3พอร์ตคะแนนขาอ่อนล้นเกิน 25,000 คะแนน ตั้งแต่ยังไม่ 8-9 โมงเช้ากว่าจะเที่ยงคืนครับล้นไปเป็น 2-3 แสนคะแนน เพราะฉะนั้นถ้าวันนั้นโค้ชจัมโบ้สมัคร XL แทนที่วันนี้โค้ชจัมโบ้จะมีรายได้วันละ 75,000 โค้ชจัมโบ้มีรายได้เหลือแค่ไหนครับวันละ 15,000 ครับเพราะเป็น M ทิ้งเงินทุกวันวันละ 60,000 เพราะถ้าเป็นคุณเสียเงินทิ้งวันละ 60,000 คุณเสียดายไหม เสียดายว่าวันนี้โค้ชจัมโบ้เห็นเสาตรงนี้อยากจะหัวกระแทกมันให้มันรู้แล้วรู้รอบไปเจ็บปวดทุกครั้งที่พูดก็เจ็บปวดไง จริงไหมเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนได้ดูครับ นะนี่คือ1 ใน 3 พอร์ตของโค้ชจัมโบ้นะครับซึ่งเขาเอามาให้เราดูนะครับ คราวนี้เรามาดูครับเข้าไปตรงเมนูทางซ้ายมือเห็นไหมฮะข้อมูลสมาชิกมันมีคำว่าขายรหัส กดขายรหัสครับ เมื่อคุณกดขายรหัสปั๊บระบบ ITS ครับมันจะประเมินมูลค่าของพอร์ตนี้ครับว่าปัจจุบันเนี่ยพอร์ตนี้เนี่ยราคาประเมินอยู่ที่เท่าไหร่นี่ครับปัจจุบันพอร์ตนี้ราคาประเมินอยู่ที่ 3,110,000 กว่าบาทครับ นี่คือราคาประเมิน เหมือนกรมที่ดินประเมินราคาที่ดินเนี่ยว่าสุขุมวิทตารางวาละล้าน แต่เวลาซื้อขายจริงๆเนี่ยมันซื้อขายราคาประเมินหรือซื้อขายราคาท้องตลาด ราคาตลาดนะแล้วแต่มีรถไฟฟ้าไหมมีถนนตัดผ่านไหมตารางวาละ5 ล้าน10 ล้านจริงไหมนั่นคือราคาท้องตลาด นะฮะถึงแม้กรมที่ดินจะประเมินล้านหนึ่งแต่ราคาซื้อขายจริงก็ขึ้นอยู่กับราคาตลาดเหมือนกันนี่คือราคาประเมิน 3 ล้านแต่ซื้อขายจริงแล้วแต่ผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันพึงพอใจตกลงกันได้เท่าไหร่มากรอกตรงนี้ครับราคาที่ต้องการขาย แล้วก็กดคำว่าขายรหัสตรงนั้นปุ๊บราคาประเมินนี้เป็นราคาประเมินณปัจจุบันนี้ณเวลานี้ 16:09 น.ซึ่งราคาประเมินมันจะเปลี่ยนแปลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลงตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับตัวแปร4ตัวนี้ ตัวแปรตัวที่1มูลค่าพื้นฐาน 1,000 ต้นทุนครับที่คุณซื้อลิขสิทธิ์ต่อ1พอร์ต ใช่ไหมไซส์ S 1,100 หัก VAT หักแล้วก็คือเหลือเท่าไหร่ครับ 1,000 นี่คือต้นทุนต่อ1พอร์ต คะแนนขาแข็งครับ10 ล้านกว่าคะแนนครับ binary มีแข็งมีอ่อนจริงไหมครับคะแนนขาแข็งที่ถูกที่มันเก็บสะสมเรื่อยมีขาอ่อนเกิดขึ้นตั้ง ก็คูณ 20% จริงไหมจริงไหม binary มันคือเอาขาอ่อนคูณ20เท่ากับฝั่งละ 10% นั่นเองจริงไหมตรงนี้มันคิดให้ 5% จำนวนรหัสที่ active ใต้สายงาน 2,444 รหัสนับย้อนหลังไป1เดือนครับแสดงว่าโค้ชจัมโบ้อวตารตัวเองไป 2,444 ร่างทำงานออกไปขยายทีม ออกไปสร้างธุรกิจไม่ได้ทำงานคนเดียวเห็นไหมใช่ไหมจำนวนรหัสใต้สายงาน 33,000 รหัสนี่คือ Unilevel 8 ชั้นนี่คิดแค่8ชั้นนะ 30,000 กว่ารหัสครับ ตัวแปร4ตัวนี้ทำให้พอร์ตนี้มีมูลค่าราคาประเมินอยู่ที่3ล้านกว่าบาท ปัจจุบันพอร์ตนี้มีรายได้ทุกวันเลยครับวันละ 5,000 บาทจากโบนัสข้อ2ข้อเดียว วันละ 5,000 5,000 5,000 ถ้ามันเป็นของคุณพอร์ตนี้มีคนมาขอซื้อคุณ3ล้านคุณจะขายไหม ทำไมไม่ขายครับคุณซื้อมาแค่1,000 เดียว เพราะมูลค่ามันไม่ใช่พันจริงไหม มูลค่าของมันก็คือรายได้ที่เกิดขึ้นวันละ 5,000 เดือนละ 150,000 ปีละ1,800,000 10 ปี18 ล้านเท่ากับเงินฝากธนาคาร360 ล้าน วันนี้ถ้าคุณจะขายจะขายเท่าไหร่ ก็แล้วแต่ครับถ้าคุณอยากจะซื้อบ้านมูลค่าสัก50 ล้านคุณก็อาจจะตัดพอร์ตที่15ขายให้กับคนจีน คุณอยากจะซื้อที่ดินเขาใหญ่นะครับสัก50 ไร่คุณอาจจะตัดพอร์ตที่14ขายให้กับคนอเมริกาไป คุณอยากจะซื้ออะไรอะโรลส์รอยซ์สักคันหนึ่งมูลค่า50 ล้านตัดพอร์ตที่13ขายไป สมมติว่าคุณจะขายเท่าไหร่ดีพอร์ตนี้ขายเท่าไหร่นะครับลองดู สมมติว่าตัด50 ล้าน ก็ใส่ไปเลยครับ50 ล้าน ปึ๊บ นะครับแล้วก็กดคำว่าขายรหัสตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่นะฮะขายรหัส ขายรหัส ตกลง พอกดขายรหัสปุ๊บแล้วกดตกลง ระบบ IDS ครับมันจะส่งใบสั่งซื้อมาให้ซึ่งประกอบไปด้วย reference 1ก็คือรหัสของพอร์ตนี้ reference 2คือหมายเลขอ้างอิงแล้วก็จำนวนเงิน50 บาทที่ได้ตกลงซื้อขายกัน เอาตัวเลขนี้ครับไปชำระเงินที่ธนาคารไทยพาณิชย์เลย ที่เคาน์เตอร์ธนาคารได้เลย หรือจ่ายผ่านแอป SCB ก็ได้ทันทีที่คุณจ่ายเงิน50ล้านตั้งระบบ ITX มันจะส่ง license อันใหม่มาให้เป็น license ที่ใช้ในการโอนกรรมสิทธิ์ คุณ login เข้าไป แก้ไขข้อมูลจากข้อมูลที่เป็นชื่อคุณข้อมูลของคุณเปลี่ยนเป็นข้อมูลของ ผู้ซื้อ คนใหม่เหมือนคุณจะไปโอนที่ดินคุณต้องไปกรมที่ดินจริงไหมแล้วเขาต้องไปแก้หลังโฉนดจริงไหมอันนี้คุณไม่ต้องครับด้วยบล็อกเชนครับคุณสามารถทำบนแพลตฟอร์ม ITX ได้เลยนะครับโอนเงินเสร็จที่แบงก์แล้วก็นั่งทำมันที่แบงก์ได้เลย แก้ไขข้อมูลเสร็จปุ๊บนะครับกดยืนยันโอเคตั้งระบบบล็อกเชนมันจะโอนกรรมสิทธิ์พอร์ตนี้จากเป็นของคุณกลายเป็นของผู้ซื้อคนใหม่ทันทีทันทีที่โอนปุ๊บผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นมันจะถูกโอนเข้ากระเป๋าของ ผู้ซื้อคนใหม่เข้าบัญชีของเขาทันทีครับถือว่าคุณได้ขาย สินทรัพย์ตัวนี้ให้กับเขาไปเรียบร้อยแล้วเขาก็จะรับผลประโยชน์ ต่างๆหลังจากนั้นต่อจากคุณไปเลยครับแต่ถ้าคุณขายพอร์ต45ให้คนจีน เขาซื้อเสร็จเขาเอากลับไปประเทศจีนนะ เขาก็ไปเอาทรัพยากรมนุษย์ของเขาที่ประเทศจีนใส่เข้ามา คุณขายพอร์ตที่4ให้คนอเมริกาเขาเอากลับไปว่าเอาทรัพยากรมนุษย์ที่อเมริกาใส่มาคุณขายซ้าย4พอร์ตขวา4พอร์ตให้คน8ประเทศทั่วโลกทุกคนเอากลับไปประเทศเขาเอาทรัพยากรมนุษย์ในประเทศเขาใส่เข้ามาคุณว่าไอ้พอร์ตที่1ถึง7ของคุณเนี่ยจะมีมูลค่ามากขึ้นหรือน้อยลง เพราะพอร์ตที่1ถึง7ของคุณมันอยู่เหนือ8พอร์ตข้างล่างจริงไหมทรัพยากรมนุษย์ทั้งโลกมันอยู่ภายใต้หลังคาของคุณ Big Data ของคนทั้งโลกมันอยู่ภายใต้7พอร์ตของคุณครับ แล้วคนที่อยู่ประเทศจีนเขาไปเอาธุรกิจร้านค้าในประเทศจีนใส่เข้ามาอเมริกาก็ธุรกิจประเทศร้านค้าอเมริกาใส่มาสมาชิกในประเทศเหล่านั้นซื้อกินซื้อใช้ร้านค้าแล้วจ่ายผ่านแพลตฟอร์ม ITX ครับคะแนนที่เกิดขึ้นส่งเป็นรายได้ทั้ง7พอร์ตของคุณ คุณจะมีรายได้จากการดำรงชีวิตของผู้คนทั้งโลกครับ นี่คือแพลตฟอร์มที่จะให้คุณเป็นเจ้าของ Big Data แล้วมีรายได้จากการซื้อกินซื้อใช้ของคนในโลกนี้ไม่ว่าโลกนี้ภูมิภาคไหนจะเกิดปัญหาชีวิตคุณก็มีเสถียรภาพที่มั่นคง รู้ไหมครับเพราะชีวิตคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับประเทศใดประเทศหนึ่งหรือภูมิภาคใดภูมิภาคยกเว้นว่าโลกมันจะแตกล่มสลาย รู้ไหมครับนี่คือธุรกิจที่จะสร้างความมั่นคงมากที่สุดและที่สำคัญ ในประเทศไทยเรา Topup2Rich ไปดิว เครือข่ายมือถือ True เอาโปรโมชั่นเพื่อมาให้สมาชิกเราใช้ ในต่างประเทศครับ สมาชิกที่ต่างประเทศสาใครที่มี connection กับค่ายมือถือในต่างประเทศสามารถที่จะไปเชิญชวนค่ายมือถือในต่างประเทศครับสักค่ายใดค่ายหนึ่งประเทศละหนึ่งค่ายพอเอาโปรโมชั่น ที่ดีๆมาให้กับสมาชิก Topup2Rich ในประเทศเหล่านั้น ได้ใช้ นั่นหมายความว่าคนที่ไปเอา connection เอาค่ายมือถือมาเชื่อม คนนั้นจะได้ 10% ทุก transaction ที่เกิดจากการจ่ายค่าบริการมือถือในประเทศของเขาคุณว่าคนนั้นจะรวยไหม รวยมหาศาลเพราะถือเหมือนกับเขาเป็นหุ้นส่วนของ ค่ายมือถือนั้นทันที มันผมเชื่อมั่นว่าภายในไม่เกิน 3-5 ปีเราจะสามารถเชื่อมเครือข่ายมือถือได้ทุกเครือข่าย ทุกประเทศในประเทศในโลกนี้ได้ด้วยและเราก็จะมีรายได้จากการใช้โทรศัพท์มือถือของคน ทั้งโลกได้ ถ้าคุณเป็นไซส์ S คุณจะขายได้ไหม มีอยู่พอร์ตเดียวอะ ไซส์ M อะแบบโค้ชจัมโบ้ก็ไม่อยากขาย ไซส์ L อะ7พอร์ตขายได้แต่ก็ยังไม่อยากแต่ถ้าเป็นไซส์ XL เป็นไง คุณสามารถขายได้เพื่อที่จะวางแผน ครอบครองยอดขายของคนทั้งโลกได้ รู้ไหมครับเพราะนี่คือสิ่งที่ผมบอก XL คือแพทคือไซส์ธุรกิจที่ผมออกแบบมามาตรฐานสำหรับ Topup2Rich แต่เราก็บอกแล้วว่าสำหรับคนที่ยากจนหรือไม่มีตังค์ เขาก็ต้องเลือกเขาก็สามารถจะเลือกไซส์ที่เล็กลงเพื่อให้เขาได้เริ่มต้นในการทำธุรกิจได้หลุดพ้นจากความยากจนได้ก็ถือว่าโอเคนะนึกไหมครับแต่ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินไซส์ก็คือไซส์ที่สุดแล้วถึงบอกว่าวันนี้ครับโค้ชจัมโบ้ แทนที่เขาจะมีรายได้วันละ 75,000 ก็เลยแค่วันละเท่าไหร่ครับ 15,000 เลยแล้วผมได้ดูว่า บางคนว่าโม้หรือเปล่าผมว่าโค้ชจัมโบ้คงไม่ขาย จะซื้อที่ดินยังต้องรู้เลยครับว่าที่ดินนั้นมันมีเวนคืนหรือเปล่าจะซื้อพอร์ตแต่ละพอร์ตอ่ะมันจะเชื่อได้ไงว่าพอร์ตนี้มันมีรายได้จริงนี่ครับเข้าไปตรงรายงาน เข้าไปเมนูเขียนว่าโบนัสครับ ผมให้ทุกคนได้ดูครับเรามาลองดูนะครับว่า เราลองดูโบนัสเอาเดือนมีนาแล้วกันนะครับ1 มีนา ถึงปัจจุบัน28ใช่ไหม แสดงประวัติแล้วกัน28 วัน นี่ครับ เห็นไหมครับรายได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ยังไม่ครบเดือนเลยเนาะมีนามี3 วันใช่ไหม ตอนนี้ได้ไปเท่าไหร่ครับ 140,000 กว่าบาท โบนัสมาจากโบนัสข้อ1 0แปลว่าเดือนนี้โค้ชจัมโบ้ได้มีการแนะนำส่วนตัวป่ะ ไม่มี ไม่ได้แนะนำส่วนตัวเลยเห็นไหมแต่โบนัสข้อ2 20% เท่าไหร่ครับ138,820 บาท ขาดไป120 บาทนะจริงไหม ก็มีวันหนึ่งที่ไม่ได้ 5,000 จริงไหม ได้แหละได้ 4,880 บาทนะใช่ไหมนะครับโบนัสข้อ3นะครับ 3,900 กว่าบาท จาก Shop and Pay เห็นไหมที่เราเพิ่งเริ่มเอาร้านค้าเข้ามา ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างร้านค้ายังไม่รู้เลยนะว่าจะต้องเปิดแอปเปิดแพลตฟอร์มยังไงด้วยซ้ำ มีรายได้ไหมเห็นไหมเพราะตอนนี้รายได้ มันคำนวณ real time เรียบร้อยแล้วครับ มันสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ระบบมันทำงานสมบูรณ์เหลืออย่างเดียวครับการที่คุณจะทำเงินกับมันก็คุณก็คือนะครับสร้าง Big Data จริงไหม ทรัพยากรมนุษย์คุณมีอยู่หรือยัง มีแล้ววันนี้ถ้าคุณไม่ไปชวนคนของคุณคนของคุณก็ต้องชวนคนอื่นชวนไปอยู่ดี เธอรู้สึกว่าที่ดินตรงนี้น่าเป็นของคุณแต่ทำไมที่ดินตรงนี้มันไม่เป็นของคุณโดนคนอื่นเอาไปล่ะ เพราะวันนั้นคุณไปฮะ คุณไม่ได้ซื้อไว้ไงคุณไม่ได้จับจองไง คนอื่นก็จับจองก่อนเห็นไหมทรัพยากรโลกนี้เป็นเจ้ามีคนเป็นเจ้าของหมดแล้วสิ่งเดียวที่ยังไม่ถูกจับจองคือทรัพยากรมนุษย์แล้ววันนี้ครับคุณรู้จักเครื่องมือในการจับจองทรัพยากรมนุษย์ก่อนคนอื่นครับ แล้วถ้าคุณไม่ใช้มัน ทรัพยากรมนุษย์ที่คุณมีอยู่ก็จะต้องถูกคนอื่นจับจองไปเช่นเดียวกัน นี่คือ1 เดือนเราสามารถตรวจสอบได้เลยครับ ย้อนเวลาถอยหลังไปเลยครับ2 ปี ปี19ตั้งแต่19นะครับวันที่1 มีนา19จนถึงปัจจุบัน ดูครับว่าโค้ชจัมโบ้รับรายได้ ไปเท่าไหร่ทั้งสิ้นเท่าไหร่ครับ พอร์ตนี้พอร์ตเดียวรับไปแล้วเท่าไหร่ครับ 3,800,000 กว่าบาท โค้ชจัมโบ้มีกี่พอร์ต3 พอร์ต3 ล้านพอร์ตละ3 ล้าน3 พอร์ตเป็นเท่าไหร่ รับไปแล้ว9 ล้านกว่าบาท ลงทุนเท่าไหร่ 3,400 2 ปีรับ9ไปแล้ว9 ล้านกว่าคุ้มไหมครับ นี่คือรับไปแล้วนะ ยังไม่นับคืนนี้มาอีก คืนพรุ่งนี้ก็มาอีก มาลืนก็มาเรื่อยๆตายไปยังไม่หยุดมา จริงไหม และที่สำคัญคือพอร์ตนี้คุณว่าต่อไป มันจะมีมูลค่ามากขึ้นหรือน้อยลง คุณขายที่ดินโอนที่ดินเสร็จปุ๊บเขาเอาที่ดินไปพัฒนาคุณไม่มีสิทธิ์จะรับผลประโยชน์อะไรจากเขาแล้วจริงไหมเพราะคุณขายไปแล้วแต่สินทรัพย์ดิจิตอลตัวนี้คุณขายไปแล้วเขาเอาไปพัฒนาต่อสิ่งที่เขาพัฒนาต่อยังทำให้พอร์ตของคุณที่มีอยู่เพิ่มมูลค่าขึ้นด้วย เพราะนี่คือแพลตฟอร์มที่เขาเป็นผู้คิดค้นขึ้นคนแรกในโลกแล้วมอบให้ทุกคนเป็นเจ้าของ ทุกคนจะปลดปล่อยแล้วก็หลุดพ้นจากความยากจนและช่วยเหลือเพื่อนๆมนุษย์ทุกคนให้หลุดพ้นจากความยากจนได้และสิ่งสำคัญคือเราทำให้คนไทยเราหลุดพ้นจากความยากจนให้ได้ก่อนคนอื่นเลยนี่คือเป้าหมายของเราที่เราจะทำนะครับให้มันเกิดขึ้นให้เร็วที่สุดครับเพราะขอให้ทุกคนตัดสินใจให้ดีปรึกษากับผู้ที่แนะนำพาคุณมานะครับแล้วก็เลือกแพ็กเกจนะครับที่มันเหมาะสมสำหรับคุณอย่าเลือกพลาดเหมือนโค้ชจัมโบ้นะเพราะโค้ชจัมโบ้วันนี้เลือกไปแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้แล้วเรามีตัวอย่างแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเจอโค้ชจัมโบ้ก็ให้กำลังใจเขานิดหนึ่ง อย่าท้อแท้สู้ต่อไปโค้ชจัมโบ้ ยิ่งโค้ชจัมโบ้ทำมากเท่าไหร่ พวกเราก็จะยิ่งสำเร็จมากขึ้นเท่านั้นเพราะโค้ชจัมโบ้จะมีหน้าที่ช่วยเหลือพวกเราจริงไหม ให้ได้ มากกว่าเขาด้วยจริงไหมและขอให้ทุกคนโชคดีนะครับธุรกิจเราสำเร็จเพราะเราช่วยเหลือกันครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีนะครับ